เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ยี่สิบสาม ตุลาคมมันปิยมหาราชแล้วก็เป็นวันที่เราปลูก ต้นสนฉัตรที่คุณกนกพร เวทมณีกรนรสิมาถวายมา ก็สูงนะสองเมตรสองเมตรกว่าสามเมตรนะ ปลูกที่หน้าเมรุปลูกบริเวณนี้สิบหกต้น อันนี้ตัวอย่างให้ดูนะ ก็เอามาถึงแล้วก็ปลูกเลยแหละ เอามาถึงแล้วก็ปลูกเลยนะ ก็ดูว่าพยายามปลูกให้ดีแล้วก็พยายามจะให้รอดให้หมดนะ อันนี้โยมถวายมาก็อีกเยอะเลยคุณยงนพรถวายมาเยอะเลยต้น สนฉัตรนะก็เมรุก็ต้องข้างขลังแบบนี้ ที่เผาศพอยู่ตรงนี้นะ ที่เผาศพอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เราก็จะปลูก สนฉัตร ในทิศทั้งสี่ของ เมรุเผาศพอันนี้นะ อันนี้ตามภาพนะ แล้วก็เตาเผาเราก็จะเปลี่ยนใหม่เมื่อมันพังแล้วนะ ดูพระกำลังเอาต้นไม้ลงแล้วก็ปลูก วันนี้มียี่สิบเอ็ดต้นนะมียี่สิบเอ็ดต้น เราก็จะปลูกทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่า ขุดมาเลยก็ปลูกเลย มันเป็นต้นไม้ใหม่ ที่ขุดมาแล้วก็ต้องปลูกเลย ก็สาธุกับท่านผู้เป็นเจ้าภาพคุณโยมกนกพรเวชมณีกร หลายๆท่านเข้ามาเห็นก็อนุโมทนาว่าปลูกต้นไม้กันสนฉัตรกัน ก็ประมาณอย่างนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เป็นมีฟอร์ม มี โครงสร้างหรือ body ของมันที่ ที่ดูดีๆทีเดียวแล้วก็โดยเฉพาะอยู่ข้างๆเมรุนี่อาตมามองว่างั้นนะ หลายท่านอาจจะไม่เห็นด้วยแต่อาตมาคิดว่าถ้ามันขึ้นแล้วสูงๆขึ้นไป อยู่บริเวณนี้ตรงเมรุก็ดูครึ้มๆดีน่ากลัวดี อ่า สี่เจ็ดนะ สี่เจ็ด กำลังเอาไม้ยูคามาสำหรับดามนะ มีโยมรุนมั่นคงเอารถไปขนด้วยเอาพระรับพระไปด้วย อ่าพจนาถนิมิตนิมิตตุนเตียนนะ นิมิตก็มาถวายแรงนะ อันนี้แหละคืองานของเราที่จะทำ กันในวันนี้นะก็ พระเณรก็ช่วยกัน ปลูกช่วยกันทำในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับท่านผู้เจ้าภาพในวันนี้นะ ที่จะทำสนฉัตรในวันนี้ปลูกต้นสนฉัตรในวันนี้ ขอบคุณทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านนะหลวงพ่อชุ่มกำลังปลูกต้นนี้ต้นด้านหน้านี้ อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งขอเจริญพร